พี่
เราเรียนตอนแรกเราดูมาจาก สมัยก่อนเป็นม้วนวิดีโอเราจะอัดม้วนวิดีโอที่แบบมี
ครับ
MV ของการเต้นหรือไม่ MV ของสมัยก่อนมันจะมีกลุ่มในเมืองไทยที่เป็นกลุ่มแรกๆที่เต้นเบรกแดนเนี่ย B-boy เนี่ยเราก็เฮ้ยเราก็เหมือนอัดวิดีโอแล้วเราก็ดูแล้วเราก็ซ้อมหัดซ้อมตามที่เขาแบบเต้น สมัยก่อนจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าใจไหมครับยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยวิธีการศึกษาพวกนี้คือเราต้องดูจากหนังสือหรือไม่ก็
อืม
จากม้วนวิดีโอเมืองนอก
อืม
สมัยอืม
ก็เท่ากับว่าพี่บอยเนี่ย การเรียนการเต้นอะไรเนี่ย
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปี ควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับผมก็วันนี้ผมมาเจอ ได้แขกรับเชิญพิเศษนะครับผมพี่บอยพี่บอยมีฉายาอะไรไหมครับ
เดดบอย666ครับ
เดดบอย666
อ่า ใช่ครับ 666ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่บอยเพิ่งสึกมาด้วยนะ
สวัสดีครับ ใช่ครับตอนนี้สึกมาได้อาทิตย์หนึ่งบวชไป1 เดือนกับอีก12 วัน ก็วันนี้เป็นวันที่8ที่สึกออกมาครับผม
ครับผมก็ตอนแรกก็จะไปสัมภาษณ์ตอนเป็นพระก็เกรงใจ
ครับผม
<laughs> ก็ เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันครับพี่บอยพี่บอยเป็นคนที่ไหนครับพี่
เป็นคนจังหวัดนนทบุรีครับตั้งแต่เกิดตอนนี้อายุ42ปี
42แล้วเป็น
ครับผม
บ้านอยู่นนท์เลย
ใช่บ้านอยู่ที่นนท์เกิดที่นนท์ครับอืม
ในชีวิตวัยเด็กนะพี่เป็นคนยังไงครับครอบครัวพื้นฐาน
ครอบครัวพื้นฐานที่บ้านจะเป็นบ้านสวนนนทบุรีเมื่อก่อนจะปลูกทุเรียน
อืม
ที่บ้านจะเป็นสวนทุเรียนเมื่อก่อนสมัยเด็กๆเก็บกันมันเลยแบบว่าแต่ว่าพอเจอน้ำท่วม ทุเรียนก็ตายหมดเลยอ่ะฮะ
โดนทุเรียนนะ
ใช่
ทุเรียนนนท์นี่คือทุเรียนก้านยาวอะใช่ไหมพี่
ก็พวกหมอนทองพวกกระดุมอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมมีหมดเลย
ใช่เขาบอกทุเรียนนนท์อร่อยที่สุดในโลกแล้ว
อ๋อ
ครับ
แล้ว ในชีวิตวัยเด็กเนี่ยพี่เราเริ่มเรียนที่ไหนพี่
เอาเริ่มจากมัธยมแล้วกัน
ครับผม
มัธยมม.1 ถึงม.6 เรียนที่โรงเรียนรัตนาธิเบศรครับ ซึ่งตอนนั้นก็คือเราเล่นปิงปองมาแล้วก็คือเป็นนักกีฬาปิงปองของโรงเรียนด้วยไปแข่งกีฬาจังหวัดด้วยแล้วก็แข่ง
อ๋อ
เป็นนักกีฬาแบดมินตันได้อันดับที่หนึ่งที่สองสลับกันไปกับเพื่อน
อื
อ่า
ม
ณตอนที่แข่งกีฬาสีอะไรประมาณนี้ ครับ
อืมที่โรงเรียนมัธยมนะ
ใช่
ครับผมแล้วมี เป็นนักกีฬาเงี้ยพี่แต่ด้วยในชีวิตของวัยเด็กของเด็กผู้ชายอ่ะ มีเกเรบ้างไหมพี่ตอนเรียนมัธยม
ก็มีตามปกติครับกินเหล้าดูดบุหรี่
อืม
แต่ถ้าจะหนักๆหน่อยก็ คือจะเริ่มสักตั้งแต่ตอนอายุ11ก็คือจะสักที่ตัวเนี่ยคือตั้งแต่
17
เด็กๆพวกมัธยมอะไรประมาณเนี้ยสมัยก่อนเขาจะยังไม่ค่อยสักกันแต่คืออย่างพี่เนี่ยก็เอาละเริ่มสักในตัวซ่อนที่บ้านบ้างเพราะเราชอบการสัก
อืม แล้วลืมตัวไหมพี่เวลาเข้าบ้านอ่ะ
ก็ไม่ลืมนะครับเพราะว่ามันจุดอับอยู่ข้างใต้นี่เลยข้างล่างเลย
ก็คือ
ซึ่งมันไม่สามารถมีใครเห็นได้
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เห็นไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ
แล้ว พอมาสักเต็มตัวงี้ ตอนเรียนเนี่ยมันเต็มตัวงี้ไหมพี่หรือว่าจบแล้ว
ตอนเรียนมันก็จะแค่แบบว่าเราจะแค่แบบแค่ในร่มผ้าเฉยๆที่แบบซ่อนได้
แค่ในโรงพา อันนี้ทั้งตัวไหมพี่
แล้ว ตอนแรกยังครับแต่ว่าจะทั้งตัวช่วงประมาณเมื่อ10กว่าปีที่แล้วตอนที่ทำงานตอนนั้นเป็นนักข่าวอยู่หนังสือพิมพ์เดลินิวเอ้ยไม่ใช่นักข่าวเป็นผู้ช่วยนักข่าวแผนก
อืม ผู้ช่วย
คอมพิวเตอร์ อืม ในส่วนของพวกกราฟิกพวกอะไรพวกนี้
อืมเราตกแต่งเหรอพี่หรือว่าไงพี่
อ่า เป็นจัดหน้าหนังสือพิมพ์ครับอยู่หนังสือพิมพ์เดลินิว ครับผม
แล้ว ได้ข่าวว่าเขาฝ่ายอะมี สมัยก่อนเนี่ยมีการเป็นนักแสดงด้วย
ก็คือจริงๆเริ่มมาจากเป็น B-boy B-boy คือคำย่อมาจาก
บีบอย
break dance boy ก็คือเด็กผู้ชายเต้นเบรกแดน
ครับ
ถ้าผู้หญิงเต้นเขาจะเรียกว่า B-girl
อืม
อ่าฮะก็คือ break dance girl
อืม
เด็กผู้หญิงเต้นเบรกแดนก็คือ ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ที่แบบว่าถ่ายโฆษณาเล่นหนังถ่าย
ครับ
MV นู่นนี่นั่นก็คือจะเริ่มมาจากการเต้นเต้น B-boy เนี่ยครับ
งั้นต้องเดี๋ยวขอโทษก่อนนะพี่ จากที่เริ่มแรกที่พี่บอกว่าเป็นนักกีฬา
ใช่ครับ
ปิงปอง
ใช่
แบดมินตัน
ใช่
แล้วเรามาเป็นเริ่มบีบอยได้ไงพี่
ก็
มันมีจุดทักเหตุยังไงพี่
มีครับก็เหมือนแบบว่าช่วงนั้นเทรนเราแบบว่าเราตามกระแสพวกเมืองนอกอยู่แล้วเงี้ย
อ๋อ
บางทีเราดู MV เพลงเงี้ยเฮ้ยมันมีแบบว่าคนมาเต้นอะไรเงี้ยแบบตีลังกงตีลังกาหมุนหมุนกับพื้นอะไรเงี้ยเออเรามองว่ามันเท่ดีซึ่งตอนนั้นคือเราอายุประมาณ18ย่างเข้า19ถ้านับตอนนี้ก็คือยังเต้นได้อยู่ถ้าเทียบในวงการตอนนี้ก็คือเต้นมา20กว่าปีแล้ว
เป็นอาจารย์แล้ว
คือจริงๆนิสัยส่วนตัวไม่ชอบสอนใครก็เลยไม่ได้เป็นอาจารย์เราเป็นคนเต้นเรามีสไตล์การเต้นที่แตกต่างจากคนอื่นมันก็เลยไม่สามารถสอนกันได้
อืม
เพราะว่าถ้าพูดตรงๆเนี่ยคือเราจะเป็น B-boy ที่เต้นโหดที่สุดในประเทศไทยซึ่งน้องๆคือเวลาพูดถึงแนวเต้นที่แบบเป็นแบบแนวโหดๆเนี่ยคือเขาจะนึกถึงเรา
อืม
ก็คือบางทีมันจะเสี่ยงตายครับถ้าแต่ละท่าเงี้ยเอาหัวปักพื้นเงี้ยบ้างบางทีแบบว่าใช้หลังมือเล่นบ้างอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งบางทีการเต้นแต่ละครั้งเราจะได้แผลเราจะเจ็บตัวตลอด
แล้วเราเรียนมาจากไหนพี่
เราเรียนตอนแรกเราดูมาจาก สมัยก่อนเป็นม้วนวิดีโอเราจะอัดม้วนวิดีโอที่แบบมี
ครับ
MV ของการเต้นหรือไม่ MV ของสมัยก่อนมันจะมีกลุ่มในเมืองไทยที่เป็นกลุ่มแรกๆที่เต้นเบรกแดนเนี่ย B-boy เนี่ยเราก็เฮ้ยเราก็เหมือนอัดวิดีโอแล้วเราก็ดูแล้วเราก็ซ้อมหัดซ้อมตามที่เขาแบบเต้น สมัยก่อนจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าใจไหมครับยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยวิธีการศึกษาพวกนี้คือเราต้องดูจากหนังสือหรือไม่ก็
อืม
จากม้วนวิดีโอเมืองนอก
อืม
สมัย
ก็เท่ากับว่าพี่บอยเนี่ย การเรียนการเต้นอะไรเนี่ยคือฝึกด้วยตัวเองทั้งหมด
ใช่ ฝึกด้วยตัวเองครับทุกอย่าง พื้นฐานของการเต้น B-boy ก็คือมันต้องเหมือนแบบเราร่างกายเราต้องแข็งแรงแล้วในขณะที่เราเต้นเนี่ยคือเราต้องฟังเพลงเป็นด้วยเราต้องจับจังหวะเพลงและเต้นให้มันลงจังหวะ การเต้น B-boy สิ่งสำคัญที่สุดถ้าน่าจะสำคัญที่สุดเลยคือร่างกายต้องแข็งแรง ครับ บางทีก่อนการเต้นมันก็เหมือนการเล่นกีฬาจะต้องมีการ warm up ไม่ใช่แบบว่าคุณจะแบบลงไปเต้นปุ๊บแล้วเหมือนนักกีฬาที่เขาไม่ได้ warm กล้ามเนื้อฉีกอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
การเต้นก็เหมือนกันก็คือต้องมีการ warm ร่างกาย การแบบอะไรประมาณเนี้ย
กัน
ยืดเส้นยืดสายยืดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็ถึงจะลงไปเต้น ซึ่ง ในการเต้นเนี่ย คือพื้นฐานพวกนี้มันจะมาจากเมืองนอกและเราเหมือนรับวัฒนธรรมมาซึ่งในตอนนั้น เราได้มีโอกาสได้ไปรู้จักกลุ่มคนเต้นแรกๆยุคแรกๆของเมืองไทย ซึ่งมันทำให้แบบว่าเราพอเรารู้จักเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆปุ๊บ การเต้นของเรามันก็พัฒนาขึ้นเพราะเราได้ แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อน สมัยก่อนก็คือ เรา อย่างเมื่อก่อนคือไปเที่ยวข้าวสารสมัยยุคแรกเลยที่มันเป็นพื้นดินแดงอะไรอย่างนี้เลยนะครับสมัยยุคข้าวสารเปิดแรกๆเลยก็ไปพวกร้านซูซี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอคนที่แบบเต้นอะไรประมาณเนี้ยเราก็เหมือนลงไปแข่งเต้นกับเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ทำให้ได้รู้จักกันมันก็กลายเป็นสังคม
อืม
ที่รู้จักคนเต้นตอนนั้นคือยังไม่รู้จักใครเลยตอนนั้นเราแบบซ้อมเต้นอยู่คนเดียวเลยพอเราไปรู้จักคนคนนึง เพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้ไปเรื่อยๆเขาก็ชวนไปซ้อมเมื่อก่อนจะซ้อมที่ มาบุญครอง MBK ชั้น 7 หน้าร้านกบสเก็ตช็อปนะครับสมัยก่อน ก็ไปซ้อมกันทุกๆวันเสาร์จะมาเหมือน meeting มานัดซ้อมเราก็เริ่มรู้จักคนไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งที่แบบว่ามีรุ่นพี่ที่เขาเหมือนตอนนั้นเขาเล็งเห็นว่าโอเคเราพอเต้นได้แล้วช่วงนั้น มันมีจังหวะพอดีคือเขาไปรับสัญญา เป็นแดนเซอร์ให้ดาจิมพอดี
อืม
แล้วเขาเป็นหัวหน้าทีมเลย ทีเนี้ยเราก็ได้อยู่ในเซตนั้นเซตที่โอเคหนึ่ง เราได้ในส่วนที่ skill ในการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยมีผู้ฝึกหัดเราก็คือรุ่นพี่อะไรประมาณเนี้ยสองคือเรื่องงานนะตอนนั้นคือกำลังจะบอกว่า ตอนที่อายุ18-19เนี่ยเรากำลังเพิ่งเรียนปริญญาตรีปีหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นคือกำลังเรียน ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ครับผม
คณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่ง แล้วเราก็เริ่มเต้นตอนอายุ18เข้า19ช่วงตอนนั้นคือพอเรารู้จักกลุ่มนี้ปุ๊บในขณะที่เราหาที่ซ้อมเต้นใหม่เราก็ คืออันเนี้ยจะเล่าประวัติที่แบบว่าคือมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันสามารถ ยกไปพูดคุยได้ ในขณะที่เราได้เข้าไปเป็นในส่วนหนึ่งของทีมนักเต้นของแดนเซอร์ดาจิมของแกมมี่เนี่ยครับ เราได้เปลี่ยนสถานที่ซ้อมก็คือไปซ้อมตรง BTS สนามกีฬา สนามสุขอะ ตรง BTS เห็นปะที่มันจะมีทางเดินก่อนที่จะขึ้นเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง
ครับ
สยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์พอยต์แล้วก็มาบุญครอง ตรงนั้นคือจะเป็นสถานที่ของพวกพี่เต้นกัน
ครับ
อ่า
ยึดพื้นที่เลย
ใช่ยึดพื้นที่ณตอนนั้นคือเขา ทางBTS เขาให้เราซ้อมปกติได้
ไม่ห่วง
ใช่ไม่ห่วงไม่อะไรซึ่งการที่เราซ้อมประมาณปี2ปีจุดนี้จุดนี้ตรง BTS สนามสุขเป็นจุดที่ B-boy ทั่วโลกรู้จักแล้วเวลาเขามาเมืองไทย
ต้องมาที่นี่
เขาจะมาที่นี่เขาจะมาหาพวกเราเขาจะมาหากลุ่มเราเลย
อันนี้
อืม
ต้องเกริ่นไว้ก่อนต้องบอกไว้ก่อนว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของกลุ่มพวก B-boy เนี่ย ไม่ว่าคุณจะรู้จักใครหรือว่าไม่รู้จัก ต่อให้คุณเดินเข้าไปแล้วคุณเห็นเขาเต้นเขาอยู่คุณไปเต้นกับเขาคุณเป็น B-boy แล้ว กลุ่มคนพวกนี้มีเสน่ห์ตรงที่ว่าใครมาก็ได้
ใช่ครับเรายินดีต้อนรับแลกเปลี่ยนความรู้ มันเหมือนแบบเรารู้จักเพื่อนใหม่อ่ะการเต้นอ่ะมันเหมือนเป็นสะพานทำให้เรารู้จักคนเพิ่มขึ้นมีมิตรภาพเข้ามา อ่ะฮะ
เพราะอย่าง B-boy นี่ถ้าเข้าไปซัวไม่มีคำว่าตีกัน
ใช่ครับไม่มีครับ
มีแต่มิตรอย่างเดียว
ใช่
นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของคำว่า B-boy
บีบอยมันก็คือศิลปะการแสดงแขนงหนึ่งแล้วถ้าเทียบมันเป็นกีฬาได้ด้วยนะตอนนี้เขายัดเป็นกีฬาไปแล้วบีบอยใช่ครับมี
ครับ จัดเป็นกีฬาแล้วด้วย
ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ก็คือมันจะมีการจัดแข่งชิงแชมเปี้ยนโลกด้วย
อืม
ของวงการบีบอยการเต้นด้วย ซึ่ง ถ้าผมมองหนึ่งบีบอยคือศิลปะเพราะเราต้องฟังเพลงเราต้องฟังเพลงเราต้องศึกษาเพลงเราต้องจับจังหวะเพลงเต้นให้ลงจังหวะ การเต้นอะไรพวกเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็คือเป็นศิลปะ สอง บีบอยเป็นการออกกำลังกายถ้าคุณไม่แข็งแรง
ครับ
ถ้าคุณไม่แข็งแรงคุณไม่สามารถเต้นตามเขาได้คุณไม่สามารถเก่งเท่าเขาได้เพราะฉะนั้นสองสิ่งที่จะมีก็คือ ศิลปะ และ การออกกำลังกายก็คือหนัก อะฮะความแข็งแรงของร่างกาย
อืม แล้วอย่างนี้เขาไปอยู่ใน
อืม
ทีมของพี่ดาจิมเลยไหมครับ
ใช่ครับเวลาคือจะบอกไว้ก่อนว่าอย่างดาจิมเนี่ยคือผมรู้จักกัน ตั้งแต่สมัยตอนที่เที่ยวข้าวสารเมื่อก่อน ก็คือแบบรู้จักในฐานะที่เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วในขณะที่เขาออกเทปมาตอนนั้นที่ออกเทปใต้ดินออกมาแล้วคือแบบเขาดังแล้วจนแบบว่าเขาไปอยู่กับแกรมมี่
ณตอนนั้นที่รู้จักกันเนี่ย พี่ดาจิมเนี่ยยังดังอยู่ในใต้ดิน
ใช่
ยังไม่ได้ขึ้นมา อยู่ในค่าย
ใช่
ครับผม
ซึ่งในขณะที่พอเรารู้ว่าเราอยู่ในทีมของรุ่นพี่ที่เป็นนักเต้นที่ได้รับเลือกจากทางแกรมมี่จากทางดาจิม
ดีใจไหมพี่
ว่าดีใจครับเพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งคือเราได้รู้จักศิลปินที่เราเคยพูดคุยอยู่แล้ว
เราชื่นชอบ
ใช่ครับสองคือในขณะที่ณตอนนั้นเราเพิ่งเป็นนักเต้นหน้าใหม่เราเป็นบีบอยเพิ่งแบบว่าไม่ได้เต้นเก่งอะไรมากแต่เราได้มีโอกาสเหมือนแบบว่าเป็นบันไดก้าวแรกในการแบบเข้าสู่วงการเลยก็ว่าได้
มันเหมือนถูกหวยนะพี่นะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าอ่ะตอนนั้นคือ
เออ
ทีมจะมีประมาณ8คนซึ่งอ่ะถ้าผมพูดแบบตรงๆเลยนะ คือคุณเป็นหนึ่งใน8คนของคนเท่าไหร่อ่ะ60 60ล้านคน70ล้านคนที่ได้เต้นให้ศิลปินคนคนหนึ่ง
อืม
ของแกรมมี่ อันนี้คือความน่าดีใจคือความภาคภูมิใจของตัวพี่เลย
มันเป็นเรื่องยากครับพี่นะ
ใช่
มันเป็นเรื่องยาก
คือเราเป็นหนึ่งใน8ของ64ล้านคน